สวัสดีบ้า
もしもしสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับกิ๊บปุริแล้วก็
แบะแบะ
โทริโทริที่เป็นตากล้องนั่นเองนะคะ ในช่วงกินอย่างกิ๊บปุริอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากินกันที่ร้านอะไรอะเธอ
ร้าน
แพนเค้ก เฮาส์
Pancake House นะครับผม
นี่ไงแพนเค้กเฮาส์นี่ตอนแรกกิ๊บร้านนี้กิ๊บเห็นมานานแล้วแหละ
นี่ จริงๆเห็นมาตั้งแต่ห้างเปิดแล้วแหละหลังห้างเปิด
เห็นแล้วก็มองผ่านไปตลอดเลยนะคะ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันเพราะอาจจะเพราะเราไม่ค่อยชอบสไตล์ฝรั่งเราชอบสไตล์ญี่ปุ่นมากกว่าจะเตะตาเรามากกว่า
ใช่
แล้วก็เหมือนมองข้ามไปนานมาก แล้วก็วันก่อน ไม่ใช่วันก่อนเดือนที่แล้วนะคะมีใครน้องไม้ปะ
เดือนที่แล้ว น้องไม้น้องไม้
น้องไม้ชินิชุยนะคะ ชินิชายนั่นแหละ
กระตุ๋ยได้ลองหิวโหยกับเมนู
มา เอา ส่งรูปแพนเค้กมาให้กิ๊บ่ดู
ใช
มันดึกดื๋อดึกดื๋อได้กิ๊บว่าเฮ้ยดึกดื๋อดึกดื๋อคืออะไรใช่ไหมมันคือมันนิ่มมันดูมันนิ่มๆคือปกติคิดว่าแพนเค้กก็คือแพนเค้กทั่วไป
ใช่ มันก็คือแผ่นแป้งก้อนๆอ่ะเออตามความรู้สึกนะ
แต่อันนี้พอเห็นแล้วว่าเฮ้ยทำไมมันคือแพนเค้กจริงๆหรอ รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือแพนเค้กจริงๆแล้วเราก็ตามหาว่าร้านไหนมีอะไรเมนูแบบนั้นบ้างแล้วเราก็เลยมาเจอกันที่ร้านนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆของร้านก่อนเลย
ใช่
โอเคนะคะราคาของแต่ละเมนูที่ร้านนี้นะคะ ก็ ไม่ได้สูงอย่างที่เราคิดตอนแรกคิดว่าเฮ้ยร้านดูฝรั่งฝรั่งราคาแบบเป็น rate ยุโรปฝรั่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าจริงๆก็ไม่ได้ก็ทั่วๆไปนะ
อ๋อแต่เธอถ้าเกิดนับจากราคาคนกลางปุ๊บก็มันออกจะเป็นแบบราคาที่ใครก็กินได้แต่ว่าคุณก็ต้องงดในมื้ออื่นของคุณไป
แคลอรี่
แคลอรี่
เรื่องแคลอรี่บางทีก็อาจจะต้องสูงนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็เห็นราคาเนี่ยมีตั้งแต่100
ใช่
กว่าบาทจนถึง200 กว่าบาท ก็ไม่ได้ถึงกับแบบโดดไป400-500แบบบิงซูบางบานแพงมากเลยนะ
ใช่ฮะ อืม อันนี้เราไม่แบบไปกระทบร้านใครเลยนะจริงๆอะไรเงี้ย
แต่เราก็เคยกินมาหมดแล้วแหละก็ชอบนะมันก็อร่อยจริงๆแหละแต่
ใช่ฮะ
นั่นแหละเราโตมาในฐานะที่แบบว่าเรา ซื้อของพวกนี้ได้โดยที่ไม่ต้องคิดมากแล้วเนาะ
ใช่
นั่นเองนะคะ โอเคเมนูมาแล้วไปดูกันเลยดีกว่า จ้าจ้ามาแล้วค่ะ เมนูแรกนะคะ เป็นเมนูเรียก original ของทางร้านเลยนะ เป็น original pancake นั่นเอง ชื่อง่ายมากเลย คือตอนแรกเขาเดินมาเสิร์ฟปุ๊บ ได้กลิ่นเหมือนแบบ เหมือนไข่อะไรดีนะเธอ
ไข่
เป็นไข่อะไข่แบบเหมือนไข่หวาน
เหมือนไข่ เหมือนไข่กินมันเป็นไข่ที่เหมือนไข่
ไข่คนไข่อะไรไข่แบบไข่อะเป็นไข่จ๋ามากเลยอะแสดงว่าน่าจะใช้ปริมาณส่วนผสมที่ใช้ไข่
มันก็คือไข่แหละ
เยอะพอดูแล้วดูตรงชั้นแป้งนะคะ นี่แพนเค้กดูเป็นแป้งหนานุ่มปกติถ้ากิ๊บทำอย่างเงี้ยแพนเค้กอะกิ๊บทำแป้งมันจะไม่สุก
<laughs> น่าเกลียดมาก
เออแล้วนี่เป็นเนยด้วยเนี่ย แล้วเนยนี่มันจะละลายไหม
ใช่ฮะ นึกถึงตอนดูโดเรมอนเนาะที่แบบ
เออแต่อันนี้มันเนยมันไม่ละลายเธอทำไงดีอะ
แม่โนบิตะทำแม่ เขากินเนยเป็นก้อนนะรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิด
จริงเหรอกินกันยังไงอะ
หั่นเนยเป็นชิ้นๆเขากินพร้อมชิ้นอ่ะ
เฮ้ยลองใช้ลองกินดูเลยนะ
อ่ะฮะ
อย่างนี้เลยปะเนี่ย
น่าหั่นเป็นหั่นแบบไม่หั่นแบบสเต็กเธอหั่นแบบเป็นชิ้นอ่ะหั่นแบบแว่นเป็นชิ้นอ่ะ
อ้าว ยังไงอะเอาแล้วมันออกมาเป็นสามอัน
น่าเกลียดมาก ไอ้แว่นน่ะออก3ชิ้นอยู่แล้วฮะแต่แค่ว่าจะต้องหั่นเป็นชิ้นที่แบบเป็นคำไม่ให้หั่นแบบเป็นสเต็ก
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หั่นแล้วอย่างนี้อะไรล่ะไม่ใช่เว้ย
แล้วจะกินอย่างไงคำเบลเลอร์เลย
น่าเกลียดมาก
เอา
งับ
อืม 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 กลิ่นไข่หอมมากลองดูมา นี่มาโทริกินมั่งไหนโทริบอกว่ากินที่ถูกวิธีกินที่ถูกต้องทำไงนะ
เห็นว่าตามที่ดูโดเรมอนมานะเขาหั่นแบบเนี้ย
สามเหลี่ยมเหรอ
ให้เป็นเหลี่ยมอ่ะให้เป็นเหลี่ยมอย่างนี้ แล้วเป็นคำ ประมาณนี้
อ๋อเป็นคำ
แล้วเนย
แล้วก็เก็บพุงนิดนึงค่ะโทริ
น่าเกลียดมาก ก็นั่งแล้วมันก็พุงออกอ่ะเธอไม่ต่างอะไรวะ
ของฉันนั่งแล้วนมออกเว้ย
น่าเกลียดเธอมันไม่โผล่พุงไง เนยมัน <laughs> ทำไมเนยมันตัดยากวะ เนยเป็นชิ้นเนาะ
โห โหแต่หอมอ่ะหุยมีรสคือตอนนี้กินเข้าไปแล้วรสของไข่ยังอยู่ในปากอยู่เลยค่ะ พี่นกก็จะดูหน้าตาแก่ๆหน่อยนะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้โกนหนวด
น่าเกลียดมาก
พี่กิ๊ฟกำลังเชียร์พี่นกไปโกนหนวดอยู่เนี่ยค่ะ นี่โอ้ยหอมมากเลยเนาะ
หอมนะ ถ้าแบบร้านที่เราเคยกินมาก่อนนะ
อันนั้นดูเหมือนเฟกๆไปเลยอ่ะอันนี้ดูแบบแท้ๆมากเลยอ่ะหอมไข่มาก
ใช่ อันนี้คือแบบ ต้องบอกว่าสมราคาที่เป็นแพนเค้กระดับร้านชื่อขึ้นชื่อร้านอะ แพนเค้กเฮาส์เนาะ
คืออันนี้ เป็นบ้านแห่งคือเหมือน
สมชื่อร้านเลยอะ
คือร้านนี้มีทั้งแพนเค้กคาวก็มีนะที่เป็นไส้ไข่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มี2เมนูส่วนใหญ่จะเป็นหวานนั่นเองนะคะ นี่โห ของพี่กิ๊ฟก็ยังไม่มารู้สึกของพี่กิ๊ฟจะชื่อว่าอิจิโกะ
อิจิโกเฮเว่น
เป็นตัว
สวรรค์
signature ที่แปลกและสวยอุ้ยโอ้โหโทริหยดย้อยหยดเยิ้มแล้วดูนางกินค่ะ
น้ำตาลในเลือดพุ่งก็ฝากพาผมไปหาหมอได้
งับ อ๋อแล้วอีเจโกะฉันก็ยังไม่มาเลยนะแล้วฉันก็ได้มานั่งดูเธอกินนี่คือเมนูของพี่โน้ตนั่นเองนะสั่งเป็นเมนู original มาก็ไม่แย่นะราคาก็ไม่แพงนี่ด้วย179ใช่ไหมคะ
ใช่ เอ้ย 189
179 บาท 170 กว่าพี่
เอ้ย 180อ๋อ175
เอา175
อันเนี้ยตัวแพนเค้กนะบอกก่อนว่าแพนเค้กจะให้ความนุ่มสัมผัสที่นุ่มนะแล้วก็ไอติมจะให้สัมผัสที่เย็นแต่หวานหวานขึ้นมาเพิ่มระดับน้ำผึ้งอันนี้หวานแบบกรอบ ส่วนเนยอันนี้ก็จะให้ความรู้สึกแบบ ลงตัวความรู้สึกที่มันจะกลบทุกอย่างให้มารวมกัน แล้วลงตัวมาก
พูดมากจังเว้ยเขาสู
วะ กินอย่างโทริโทริอ่ะเป็นไง
Gibpuri เว้ยมากินกินมั่ง โอเคค่ะในที่สุดจาน signature ของกิฟก็มาแล้วนะคะนั่นแน่นี่เลยที่กิฟเห็นในเว็บอ่ะเห็นคนอื่นกินกันแล้วแบบอุ้ยทำไมมันดูแบบ นี่แพนเค้กเหรอทำไมมันชิ้นหนาขนาดนี้อ่ะ
จิ้มจิ้ม จิ้ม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 
อุ้ยเฮ้ย นุ่ม เฮ้ยมันนุ่มมาก คือแตะแล้วมันติดนิ้วเลยค่ะ
มันตะลุ่มมาก
ล้างมือยังไม่ได้ล้างเลย
เกาตูดมาใช่ไหม
ไม่ใช่เกาตูด นี่ค่ะโอ้โหคือมันฟูคือชิ้นมันหนามากแล้วคือใช้วิธีทำต่างกันจริงๆนะคะอันนี้คือเขาซ้อนกัน3ชั้นนะคะซ้อนกัน3ชั้นดูเห็นทุเรศกินทุเรศมากเลย
เฮ้ยเด้งได้ด้วยอ่ะแบบดึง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  เอ้าเขาตัดอย่างนี้ไอ้ติงต้อง
อะไร คือแบบมันไม่ใช่2ก้อนแล้วมันหนามากๆเอามาลองราดอันนี้กันดีกว่า โอ้โหพอยิ่งราดยิ่งดูแบบ เป็นเหมือนหนังฆาตกรรมใช่ไหมเลย
เบนแตก
โอเคเรามาลองกินกันเลยดีกว่านะ อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ กินแต่ลองมีแบบยังไม่นี่แล้วกันนะเรามาดูสัมผัสตอนที่ตักนะคะมาดูกันใกล้ๆ ลองกินกับอันนี้ดูหรือเรากินเปล่าๆดูก่อน เนื้อเบานุ่มๆนวลๆ อันจริงแบบเนี้ย เหมือนกินฟองนมอ่ะ
นม
โอ้ยเหมือนกินฟองนมเลยค่ะแล้วถ้ากินกับไอติมล่ะ นี่ไอติม อ๋อมันนิ่มมันนุ่มมันแบบมันเบามากเลยค่ะอันนี้น่าจะแคลอรี่ต่ำกว่านั้นนะเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันดูแบบ เหมือนเป็นฟองอ่ะ
การที่มันเป็นนุ่มๆฟูๆแบบนี้มันก็ไม่แปลว่าแคลอรี่ต่ำกว่านะเธอ
อาจจะต่ำไง อ๋อ อืม อาจจะไม่ได้ขอบของไข่ทอดนะแต่ความนิ่มนี่มากกว่าเยอะ อร่อยมากเลยอ่ะมา เฮ้ยดูดิอันนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ถ้ากินกับสตรอเบอรี่เลยล่ะ อันนี้มันมีแบบรสชาติมีทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็มีแบบช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่
แต่สตรอเบอรี่มันสวยกว่าก็เลยสั่งเป็นสตรอเบอรี่มาแน่ เอาละให้พี่โทรี่กินมั่งมาลองกินดูสิ ถ้ากินอะไรของเธออย่างนั้นวะเนี่ย
เฮ้ยลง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 
ข้างในนี้มันมี เธอแย่
ข้างในมี
ข้างในมีไส้ด้วยนะคะมีไส้นี่เห็นไหมไส้ครีมอยู่ข้างใน
ใช่ ล่วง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 
โทรี่กำลังจะทำร่วงแล้ว
ไอคนที่กินแล้วมันเอียงอย่างนี้มันใครเหรอเฮ้ยไปเจาะยางน่าเกลียดมากก็จะกินแบบ
เธอไง ไส้มันทะลักมาไงมันก็เลยเอ็นอุ้ยครีมไหล
งั้นเราต้องตัดอีกด้านละ
ครีมไหลเฮ้ยครีมไหลหูมันหนังฆาตกรรมเลยอะน้ำหนองไหลออกมาจากซากศพ
น่าเกลียดอย่ามาพูดในตอนคนอื่นกินได้ไหมน่าเกลียด ตักมาไว้นี่แหละ จะไหลดีนัก ให้แต่นิ่มเกินอ่ะนิ่มแบบชนิดที่ว่าเอาส้อมจิ้มปุ๊บ
แบบเหมือนหมอนอะ เหมือนนอนบนหมอนใช่ไหม
เธอดูส้อมจิ้มปุ๊บ ไอตัวที่แบบมันเป็น
ไหน
เขาเรียกนะสุกอ่ะส่วนที่สุกมันติดออกมาคือไอส่วนที่สุกอ่ะมันติดออกมานะส่วนที่มันเป็นนิ่มๆอ่ะก็คือแบบ ไม่จำติดออกมาเท่าไหร่เห็นไหม
อ๋อต้องเธอจะให้ฉันโฟกัสอันนี้หรืออันนี้
ทั้งคู่
มันโฟกัสอันเดียวนี่ดิประเด็น
งั้นไม่เอากันแหละ
อ่ะฟูฟูเหมือนนอนบนหมอน
รสชาติมันเหมือนอะไรสักอย่างที่ผมเคยกินตอนสมัยเด็กเลยนะเด็กมากๆอ่ะ
เอออันนี้เราเพิ่งเคยกินกันอย่างนี้นะคะร้านนี้รสชาติใหม่แปลกใหม่เลย
ใช่
แต่ว่าความหอมเท่ากับอันนั้นไหมไม่เท่านะ
ไม่เท่าไม่เท่าเพราะอันนี้คือแป้งฟูเนาะ ต้องเข้าใจว่าตรงนี้คือแป้งฟู
อืม ไส้ครีมดูเยิ้มๆมาเลย
ให้ความรู้สึกว่าจะต้องกินกับซอสถ้าว่ากินเดี่ยวๆมันจะจืดมากนะฮะ
อืม
แต่ตัวนั้นที่พอกินเดี่ยวๆก็จะมีรสชาติในตัวที่เป็นรสชาติไข่นี่นะฮะ
ที่มันมีรสชาติในตัว ใช่เป็นไข่ อันนี้มันจะเบากว่านะคะ
เดี๋ยวขอลองแบบผสมทุกอย่างเข้าไปดูนะ
แต่โดยส่วนตัวพี่กิฟชอบ original มากกว่านะ
ใช่ผมก็ชอบ original นะ แต่ว่าถามว่าอันนี้เป็น signature ที่เห็นแล้วต้องว้าวมีน่ารัก
ความน่ารักน่ากินแล้วก็แปลกดี
ใช่
ถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะ แต่ว่าแค่ชอบอันนั้นมากกว่า
ไม่แย่ฮะ ใช่
แล้วก็อันนี้ราคาเท่าไหร่นะจำได้ไหม 265 บาทเนาะ
ราคาอยู่ที่265 บาทนะครับ
อันนี้นะคะ265 บาท
งา
ความน่ารักแล้วก็มันมีส่วนผสมหลายอย่างนะคะ มันก็เลยแพงกว่านั้นนั่นเอง
งา
อ่ะ ปากเบิกหนวดเนอนี่เปื้อนหมดแล้วค่ะ บอกแล้วพี่นกให้ไปโกนหนวด
โห
<laughs> อ่ะฉันไปกินบ้างละ โอ้โห ครีมอ่ะ เยิ้มอ่ะ นี่คือเป็นครีมอะไรอะเธอ
เหมือนนมแต่ไม่ใช่นมนะ
คล้ายๆแบบ คล้ายๆไส้ฟองไส้นี่มั้ยไส้ชูครีม แบบเยิ้มๆละลาย
มันเป็นครีมเค็มที่ให้รู้สึกกลมกล่อมเหมือนหวานเหมือนหวานแต่ไม่หวานเหมือนเค็มแต่ก็ไม่เค็มอ่ะ
เค็มเหรอ โหพูดฉันไม่เข้าใจเลยว่ะ
ก็คือ
แต่มันฟูมากฉันอะเนื้อเบา
ดึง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 โอเคเดี๋ยวไปกินกันก่อนดีกว่าเนาะ
นี่ เธอทำไมเมื่อกี้ใหม่ดิ เหมือนตบตูดเด็กอะ
น่าเกลียดมาก
โอ้โหนอนนะลูกนะนะนะ
ปั๊บ
โอ้โหทุเรศทุเรศทุเรศโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวไปกินกันนะคะ
เฮ้เฮ้
โอเคกินไม่หมดละคนดู
สภาพเหมือนขี้ที่ผ่านมา
ทุเรศเธอมันเหมือนตรงไหนยะมันเหมือนซาก
ลองเปลี่ยนให้เป็นสีน้ำตาลดิเดี๋ยวเหมือนเองแหละ
ไม่มันเหมือนไอ้นี่เหมือน
ขี้ผสมเมน
ไม่เอาไว้พูดสิ่งดังในร้านอาหารได้ยังไงต้องตีไตหาเลยเนี่ยเอ๊ะ เอาเป็นว่านะคะ ก็จบแล้วกินกันรวมราคาประมาณกี่บาทนะคะ
265 บาทกับ175รวมเป็น 440 บาท
400 กว่า 440 บาทนะคะสองจาน เอาตรงๆที่พูดว่าแนะนำให้มากินกับเพื่อนสั่ง2 คน 1 จานนะคะ2 คน 1 จานแล้วก็อย่ากินคนเดียวจานเดียวถ้าไม่ได้ชอบของหวานกรี๊ดขนาดนั้นนะหรือไม่ก็ถ้ากินอะไรมาแล้วแล้วก็จะมากินนี่เป็นของหวานนะคะอย่าไอ้นี่เกินไป
แนะนำให้แชร์เพื่อน
แชร์กับเพื่อนดีกว่านะคะแล้วก็
จริงๆราคามันก็เหมาะกับการแชร์ได้ว่าไหม
ก็เหลือก็กลายเป็นคนละ100อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ละ
เหมาะกับการเป็นเก้าอี้
เอาเป็นว่าก็แนะนำให้กินกับเพื่อนนะคะแล้วก็คือแรกๆมันจะอร่อยนะกินไปเยอะๆพอเยอะๆแล้วมันจะเลี่ยนค่ะ ก็แนะนำให้อีนี้แล้วก็แคลอรี่จะได้ไม่ค่อยสูงมากถึงกินให้หายอยากก็พออย่าไปกินถึงกับ มันจะอ้วนอะเอาจริงๆนะ เพราะว่าแต่ละจานแคลอรี่ก็สูงเหมือนกันนะคะก็แนะนำให้อย่างนั้นนะโอเคค่ะก็อย่าลืมนะคะใครสนใจก็มาลองกินได้นะคะแพนเค้กเฮาส์นะโอเคแค่นี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ใช่
กินไม่หมดทำไงดีของพี่โน้ตหมดเกลี้ยงเลยแย่
แหม
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ